สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pha Kwan Channel ค่ะ วันนี้ขวัญจะมีชวนชมบ้านขวัญมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ พอเริ่มหน้าหนาว ดอกชวนชมก็จะออกดอกดีมากเลยค่ะ สวยแล้วก็ ออกดอกพึบพับค่ะ ดอกตรึมเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขวัญก็จะ นำเรื่องของชวนชมไม่ต้องการน้ำมากค่ะ ชอบน้ำน้อยๆ แล้วก็จะออกดอกดีมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ขวัญก็ขอจบเพียงเท่านี้ มาอัปเดตชวนชมให้เพื่อนๆได้ชมกันเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ